ทุกคนครับสวัสดีนะช่วงบ่ายสามโมงยี่สิบนะครับ ตอนนี้จะบ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะฮะ วันนี้นะผมมาอยู่ใต้สะพานแล้วนะครับมาอยู่บริเวณใต้สะพานโอ้โห ดู ดูรถใหญ่ เนี่ยเนี่ยแบบนี้เราทุกคน ขึ้นไปยืนอยู่อ่ะเหมือนแบบสะพานสั่นดืดๆๆๆเลยนะ เหมือน กินเบียร์แล้วไปนอนเปลอ่ะ เหมือนแผ่นดินไหวเลยอ่ะทุกคน นะฮะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีช่วงบ่ายนะทุกคนนะก็คือตอนนี้ผมลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับข้างล่างของ เอ่อสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะพิกัดตลาดบ้านท่อนะตอนนี้ผมวันนี้ผมออกมายืนค่อนข้างที่จะห่างจากตัวสะพานนะฮะเพราะว่าที่ใต้สะพานนะมันมีแบบ คนเขายืนอยู่แล้วก็แบบคุยกันเสียงดังอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยกลัวรบกวนเขานะครับเวลา เอ่อ ผมพูดอะไรเงี้ย นะฮะ <laughs> นะก็มาอัปเดตให้เห็นนะฮะทุกคนน้ำขึ้นนะฮะวันนี้ น้ำขึ้นถ้าใครสังเกตจากคลิปที่แล้วนะที่ผมถ่ายบนสะพานนะนะฮะ ที่ผมถ่ายบนสะพานน่ะก็คือมองมันจะมองเห็นอย่างได้ชัดเลยนะฮะแบบสีของน้ำเนี่ยมันจะแดงเถือกเลยนะฮะทุกคน สีของน้ำมันจะแดงแล้วก็ไหลเชี่ยวนะครับโดยเฉพาะตรงตอม่อสะพานที่มันติดตรง กิ่งไม้หักนะนะฮะ ตรงนี้แหละที่มันทำให้เกิดน้ำวนน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันมาพับตรงนี้มาติดแล้วมัน ขวางขวางทางน้ำไงฮะมันก็เลยเป็นน้ำวนน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนั้นนะฮะ อืม แต่มองจากข้างบนอาจจะเห็นได้ชัดว่าแบบสีแดงแดงขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะฮะ และฝั่งโน้นนะฮะเป็นฝั่งของตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะทุกคนนะ และเขาก็จะมีตลิ่ง ลงมานะฮะมีตลิ่งแบบลงให้ผู้คนลงมานั่งตกปลากันนะครับ เนี่ยนะฮะ บางคนเขาก็มานั่งตกปลากันบางคน แบบแต่ บางคนก็มานั่งชมวิวอะไรเงี้ยผมก็เห็นคนเข้ามานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะฮะ เนี่ยแต่สองคนเนี้ยเหมือนจะมาตกปลา เออแต่ผมไม่รู้ว่าฝั่งโน้นนะมัน ลงตรงไหนเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะต้องไป หาทางลงมาเจออะ ไม่รู้มันลงตรงไหนนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปสักวันหนึ่งนะ ว่ามันลงตรงไหนนะครับ เนี่ยเพราะว่ามันน่านั่งกว่านะตรงนั้นนะ น่านั่งกว่า ด้านนั้นเป็นฝั่งตำบลสันผีเสื้อนะครับส่วนด้านเนี้ยเป็น ตำบลป่าตันนะฮะทุกคนนะ เนี่ยน้ำขึ้นตรงนี้ก็คือแผ่นไม้ที่แบบเขาเอามานั่ง รอตกปลาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน ช่วงนี้ ถนนหนทางก็ยังเงียบอยู่นะเพราะว่าประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะ บ่ายสามยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบยังเงียบๆอยู่นะฮะ ยังเงียบๆอยู่แต่ถ้าประมาณสามโมงครึ่งสี่โมงเนี่ยเอาละนะฮะทุกคน เริ่มติดแล้วนะครับ เริ่มติดแล้ว เนี่ย ตรงนี้เป็นซอยที่ลงมาใต้สะพานนะทุกคนเป็นถนนสาธารณะนะ เป็นถนนสาธารณะ เป็นซอยที่เขาแบบมานั่งเอ่อเอารถลงมาจอดอะไรอย่างเงี้ยรถสามารถลงได้ ด้านนี้ก็คือติดถนนนะครับเนี่ย สังเกตว่าจะมี รถติดไฟแดงสี่แยกอะนะฮะ มาด้านนี้นะครับ เนี่ย ก็จะมีรถเคลื่อน ไปสี่แยกไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย ซอยเนี้ยนะครับก็คือสามารถลงท่าน้ำได้นะทุกคนนะ สามารถลงท่าน้ำได้แล้วก็ ลูกค้าร้านเนี้ยนะฮะร้านลาบเนี่ย ก็คือสามารถเอารถมาจอดได้นะครับตรงบริเวณนั้นนะฮะ นี่ ก็มาอัปเดตให้เห็นนะฮะบรรยากาศใต้สะพานนะครับทุกคน บรรยากาศใต้สะพานที่ ตลาดบ้านท่อนะฮะ ฝั่งนั้น ขึ้นไปก็คือจะเป็นตลาดเลยนะครับตลาดจะติดกับ สะพานเลยนะทุกคนจะติดกับมุมสะพานเลยนะฮะ แล้วก็ เลยไฟแดงไปก็คือจะเป็นวัดนะฮะเป็นวัดบ้านท่อนะ ศาลาเขาสวยนะครับทุกคนถ้าใครว่างๆก็ ลองมากราบไหว้สักการะได้นะครับ นี่นะก็ มาอัปเดตให้เห็นนะช่วงประมาณเวลาประมาณบ่ายสามนะฮะ ผมว่างผมก็เลยเดินมาถ่ายให้ดูนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ผม อัปเดต ให้ดูกันนะดูกันยาวๆทุกคลิปทุกคลิปเลยนะฮะแล้วก็ติดตามสถานการณ์ น้ำติดกาติดตามสถานการณ์ท้องถนนในชั่วโมงเร่งด่วนหรือว่าไม่ชั่วโมงเร่งด่วนอะไรต่างๆเนี่ย บรรยากาศเชียงใหม่เชียงใหม่ด้วยกันนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ